กรรมการผู้บริหารบริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะคะทำหน้ากากพลาสติกกันละอองเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อให้พนักงานในบริษัท และก็แจกจ่ายประชาชนนะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ จากกรณีที่มีการแชร์คลิปการทำหน้ากากพลาสติกกันละอองเชื้อโควิดใช้เอง เพื่อให้ผู้ที่สนใจสามารถนำไปทำใช้เองที่บ้านผ่านทาง เฟซบุ๊ก ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ติดต่อสอบถามคุณเมวดีจุลทัศน์ กรรมการผู้บริหารบริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์จำกัด เจ้าของคลิป โดยเจ้าตัวบอกว่าได้ไอเดียมาจากคลิปที่มีการแชร์ต่อกันมาทางแอปพลิเคชัน ไลน์ จากนั้นจึงมีแนวคิดที่จะทำหน้ากากพลาสติกกันละอองเชื้อโควิด สิบเก้า แจกพนักงานบริษัท และแจกจ่ายประชาชนทั่วไป ตอนแรกตั้งเป้า สามร้อย ชิ้น แต่เนื่องจากมีบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง ได้ติดต่อสอบถามเกี่ยวกับการทำหน้ากาก จึงเกิดแนวคิดที่จะทำหน้ากากมอบให้ เบื้องต้นมีโรงพยาบาลติดต่อเข้ามาแล้ว หนึ่ง โรงพยาบาล ซึ่งหลังจากนี้ก็จะนำหน้ากากพลาสติกกันละอองเชื้อโควิด สิบเก้า มอบให้ทางโรงพยาบาลดังกล่าวจำนวน ร้อย ชิ้น เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ใช้เอง กันตนเองเบื้องต้นระหว่างดูแลรักษาคนไข้ในโรงพยาบาล คุณเมวดีบอกว่าจะทำหน้ากากแจกจ่ายไปเรื่อยๆ จนกว่าอุปกรณ์ที่มีอยู่จะหมด ผู้สนใจสามารถติดต่อสอบถามหรือขอรับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ในเวลาทำการหรือเวลาประมาณ เก้านาฬิกาเป็นต้นไป จำกัดจำนวน หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง คนฟรี ส่วนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่ต้องการ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้เช่นเดียวกัน โดยทำแจกไปจนกว่าของจะหมด
ของไอเดียค่ะที่เราทำ ตัวหน้ากากนี้ขึ้นมา
ค่ะก็พอดีว่าเห็นไอเดียนี้นะคะจากในในไลน์กลุ่มที่ ผู้ใหญ่ส่งมาต่อๆกันในไลน์นะคะเราก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยเป็นไอเดียที่ดีนะและ มันจำเป็นสำหรับสถานการณ์แบบนี้ด้วยก็เลยคิดว่างั้นเรามาทำ คลิปวิดีโอ แนะนำวิธีการทำเพื่อแชร์ต่อออกไปให้คนอื่นที่ยังไม่ได้ทราบได้ได้ได้รับรู้ว่าเออ เขาทำกันอย่างนี้มันไม่ได้ไม่ได้ยากเราสามารถทำใส่เองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีการวางเป้าหมายไหมคะว่าอ่าเราจะทำกี่ชิ้นอย่าง
ตอนแรกเริ่มเลยเนี่ยก็คือพอเห็นไอเดียปุ๊บ คนแรกที่เราคิดถึงเลยคือน้องๆพนักงานที่ทำงานกับเราเพราะว่าเขาจะต้องพบปะผู้คนจะต้องเจอ ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าอยากทำให้น้องๆใส่ก่อนแล้วก็คิดต่อไปอีกว่าเอองั้นทำให้คนทั่วไปใช้ด้วยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่ไม่สะดวกที่จะมาทำ แล้วแล้วก็ step ต่อไปก็คือมีพี่ๆทักมาว่า เออที่โรงพยาบาลเขาก็ยังมีความต้องการนะเราก็เลยมีความคิดว่า งั้นดีเลยงั้นเดี๋ยวเราทำต่อก็คือ เอา ไปไปมอบให้กับทางโรงพยาบาลด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มีโรงพยาบาลไหนเอ่อ ทักมาแสดงความจำนงว่าอยากได้
ก็มีทางโรงพยาบาลพนานะคะ พี่เขาทักมาเพราะว่าเป็นเพื่อนกันใน Facebook ค่ะ พี่เขาก็เลยบอกว่า เอ้ยอยากจะได้แต่ไม่รู้ว่าถ้ามาจะทันไหม ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะพี่เดี๋ยวเมย์จะเก็บไว้ให้จะเตรียมไว้ให้ แล้วก็มีพี่สาวอยู่ที่พนาอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยก็เลยจะฝากพี่สาวมาเอาเย็นนี้ล่ะค่ะ
ที่ที่เราจะมอบให้โรงพยาบาลเนี่ยค่ะเราจะมอบให้เป็นกี่ชิ้นนะคะ
<laughs> เอ่อของโรงพยาบาลพนานี้ตั้งใจว่าจะมอบไปหนึ่งร้อยชิ้นค่ะ แล้วก็น่าจะทำเผื่อไว้สำหรับโรงพยาบาลอื่นๆที่มีความต้องการหรือสถานอนามัยนะคะ ประจำหมู่บ้านหรือชุมชนอย่างเงี้ยนะคะ
คนทั่วไปล่ะคะพี่เมย์มารับได้ที่มงคลเลย
ค่ะสำหรับประชาชนทั่วไปก็มารับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้จากที่ตั้งใจไว้ว่าจะทำสามร้อยชิ้น ก็คิดว่าน่าจะทำเพิ่มค่ะ ทำเพิ่มไปไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
พี่เมย์จำกัดไหมคะประชาชนทั่วไปเราจะรับได้คนหนึ่ง
ก็ขอจำกัดว่าหนึ่งท่านต่อหนึ่งชิ้นก่อนนะคะ เผื่อคนอื่นด้วยนะคะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงกลุ่มหน้ากากอนามัย ดี ไอ วาย ของเราบ้างไหม
<laughs> ก็อยากจะฝากบอกทุกคนว่าเริ่มต้นป้องกันตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าหนึ่งถ้าตัวเราไม่ติดเชื้อ คนอื่นก็ไม่เป็นภาระ คุณหมอและพยาบาลก็จะได้ไม่ต้องทำงานหนัก เพื่อมาดูแลพวกเราทุกคนนะคะ ช่วยกันแบ่งเบาด้วยการรับผิดชอบตัวเอง ป้องกันตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็พยายามอยู่บ้านค่ะ ไม่ออกไปไหนค่ะ ขอบคุณค่ะ